สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ OTA Engineering นะครับผม วันนี้ผมแล้วก็ทีม service มาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งเครื่อง HTC 150 แบรนด์ HISION กันนะครับ เป็นเครื่อง CNC lathe นะครับ วันนี้เราไม่ได้ใช้เครนในการยกลงนะครับ แต่เราใช้วิธีการสร้างรางเลื่อน แล้วก็เอาสลิงไปยึดกับเครื่อง แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยเครื่องลงนะครับ พอเราปล่อยเครื่องลงจากรถเสร็จ เราก็จะใช้สลิงในการลากเครื่องเข้าไปในตำแหน่งที่ต้องติดตั้งเครื่องนะครับผม step ต่อไปหลังจากวางเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ service นะครับ อันดับแรกที่ service จะทำก็คือการต่อไฟและต่อระบบลมนะครับผม จากนั้นก็จะเติมน้ำมันต่างๆนะครับ เช่น น้ำมัน slideway น้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็น้ำมันหล่อเย็นสำหรับ spindle นะครับ ตัวนี้ spindle จะเป็น Built-in Spindle นะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องได้แล้วนะครับ controller Mitsubishi E80 ตัวนี้จะบังคับให้เรา warm เครื่องนะครับ ด้วยโค้ด M300 เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีนะครับ หลังจากที่ controller Mitsubishi บังคับให้ warm เครื่องจนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ทีม service จะทำต่อไปก็คือเช็คค่าความขนานของตัวเครื่องนะครับ ด้วยระดับน้ำดิจิตอลนะครับ ถ้าความขนานของตัวเครื่องไม่ดีนะครับ จะมีผลต่อการกลึงชิ้นงานที่ออกมานะครับผม ความแม่นยำความถูกต้องจะได้ไม่ตามแบบชิ้นงานนะครับ หลังจากการปรับค่าความขนานของตัวเครื่อง เราต้องมาตรวจสอบค่าความคลาดเคลื่อนของชัก แล้วก็ turret ด้วยนะครับ จะได้เซตโปรแกรมเซตงานได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งเครื่องกลึง CNC หรือ CNC Lathe Brand HISION Model HTC 150 ก็จบไปแล้วนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่อง CNC Lathe CNC Machining Center หรือ Double Column สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ